มี feel ไหมคะวาเลนไทน์
วาเลนไทน์เหรอมี feel อะไรมี feel
ขอแต่งงานไงคะ
เอ๊ะยัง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 
ทำไม
ยัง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 
เราอยากแกล้ง
แต่มีนัดกินข้าวเฉยๆครับ ครับมีนัดทานข้าวกันครับผม
ข้าวเพื่อ พูดคุยเรื่องอนาคตหรือเปล่าคะ
เรื่องทั่วไปครับผม
ไม่ตอนแรกนึกว่าอียิปต์ซะแล้วทริปซะแล้ว
ใช่หลายคนบอกว่าพรีเวดดิ้งค่ะ
อ๋อ
สฟิงค์ซะแล้ว
ไม่คือทริปอียิปต์เป็นทริปที่ plan กันมานานแล้วครับครึ่งปีอะไรเงี้ยครับผมก็ซื้อทัวร์ไปเที่ยวกัน อ่า
มันไม่มีแบบ moment คุกเข่าตรงนั้นแบบ
คือ ยังไม่ได้ถึงจุดตรงนั้นครับผมฮะแต่คิดว่าสมมุติถ้ามันเกิดจริงๆมันน่าจะเป็นอะไรที่เรียบง่ายเรียบง่ายครับผม
แต่ว่าไม่ใช่ภาพพรีเวดดิ้งใช่ไหมคะภาพจุด
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่พรีเวดดิ้งครับก็เป็นแบบว่าภาพเที่ยวทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือใจมันรออะไรอย่างเงี้ยมันยังรอ
ฮะ
รอความพร้อมอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ความจริงแล้วถามว่ารออะไรอ่ะ
ค่ะ
มันก็ไม่ได้รออะไรนะความจริงก็แบบเคยคิดเหมือนกันเราก็ไม่ได้รออะไรแค่ว่า แค่อยากปล่อยให้มันไปเป็นไปตามจังหวะที่รู้สึกว่าเออความรู้สึกของทั้งคู่หรือว่าความพร้อมของทุกๆด้านมันพอดีลงตัวอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผม
ที่บอกว่าเคยคิดคือเคยคิด
รอให้อเล็กไปก่อน
อ๋อก็ใช่ด้วยแหละเพราะว่าคู่นั้นเขาดูแบบ
เขาดูลงตัวละ
รักกันมากๆอ่ะเออรักข้างรักกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าความรักของเขาน่าจะพุ่งนำหน้าผมไปก่อน
พอถามใครก็บอกคู่นี้แหละแน่นอนละ
อเล็กโบครับผมใช่
และที่บอกว่าเคยคิดก็คือพี่บอยเคยคิดเรื่อง
คือคิดคือหมายถึงว่าคิดกับตัวเองในเชิงว่าแบบว่าเอ๊ะเรารออะไรหรือเปล่าความจริงก็ไม่ได้ว่ารออย่างที่ผมเคยตอบพี่ๆไปว่าถ้าเกิดด้วยวัยด้วยอะไรของผมมันก็ ถือว่าพร้อมแล้วแหละนะครับแต่ว่าแค่อยากให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามจังหวะธรรมชาติไม่อยากไปเร่งมันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ฝั่งผู้ใหญ่มีถามบ้างไหมคะพี่บอย
ความจริงแม่ก็เลิกถามไปแล้วฮะ
แม่ตัดบทแล้วใช่ไหมไม่ถามละ
มีแฟนแล้วเขาคงโล่งใจแล้วแหละ
เออใช่แม่เขาก็ไม่ได้ถามมากแล้วเขาก็เห็นเรามีความสุขในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยก็ ใช่เพราะว่ากับเฟย์ก็คือความจริงแล้วคบกัน ทั้งคู่คบกันก็อยู่ในสายตาผู้ใหญ่ตลอดทั้งบ้านของเฟย์ด้วยแล้วก็บ้านผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ไปกินข้าวด้วยกัน
วันใหม่เหรอคะวันใหม่ถามไหมคะ
วันใหม่ไม่ได้ถามเรื่องนี้แต่ว่าถามแค่ว่าแบบเอออยากไปเจอพี่เฟย์อยากไปเที่ยวเล่นกับเฟย์อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับ
ทุกวันนี้วันใหม่ก็ไม่ได้ห่วงเฮียแล้วเนาะ
ไม่ห่วงแล้วครับผมฮะ
<laughs> ปล่อยแล้วเนาะ
ถึงจุด ถึงจังหวะอะไรอย่างเงี้ย
ว่าแต่งเถอะเนี่ย
อาจ
ถึงจุดว่าแต่ง
ผมว่าวันใหม่อาจจะยังไม่ได้รู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่แต่ว่าเขาก็อาจจะแบบว่าเออเห็นเฮียมีแฟนเขาก็มีความสุขเขาก็ได้มีเพื่อนเล่นเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ฮะหน่องมีแฟนแล้วเหรอคะ
ยังครับหมายถึงเฮียคือเฮียนี่คือ
อ๋อนึกว่าโป๊ะ อ่ะถ้างั้นเกตแล้วกันนะคะเก
เกต
ตมีแฟนไหมคะ
คือเท่าที่รู้อะไม่มีแต่ที่เหลือต้องไปถามเขาเองครับไอ้เรื่องจริงเรื่องจริง
อเล็ก ไม่อเล็กบอกว่าจะติดต่อไม่ได้เลยช่วงหลั งงๆแปลกๆใช่
ติดต่อคุณเกสไม่ได้เหรอ ความจริงแล้วช่วงหลังๆผมพวกผมอะไม่ค่อยมีเวลาเจอกันมากเท่าไหร่อย่างล่าสุดก็เจอกันงานแต่งของเจมส์ใช่ไหมฮะแต่ว่าผมรู้สึกว่าช่วงหลังๆต่างคนต่างมี ภารกิจที่ต้องทำกัน ค่อนข้างยุ่งครับก็เลยไม่มีเวลามารวมตัวและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ช่วงนี้รายการแบบว่ามีการรายการที่ทำอะครับเหมือนกับปิดซีซั่นไปด้วยแต่ก็เร็วๆนี้ครับคุยกันแล้วว่ามีแผนจะกลับ มารวมตัวกันเปิดซีซั่นใหม่ครับผมคนดีที่ไหน
แล้วอาการพี่เกดมีแปลก
อาการเกสแปลกๆเหรอ คือ ถ้าเวลาเกสแบบมีคนคุยมันก็คงไม่แปลกแต่แบบ
อ่า
ไม่ได้แปลกๆแต่ว่าคือส่วนใหญ่ถ้าเขามีคุยผมก็อาจจะพอรู้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้ไม่รู้ครับช่วงนี้
เออแสดงว่าช่วงนี้ยังเซ็นไม่ได้เลยว่ามีหรือเปล่า
จับไม่ได้จับไม่ได้ครับผม
เออแต่ใจเราอยากให้เขามีไหมเฮียหลายๆคนเป็นห่วงพี่เกดอยู่
อยากครับเพราะว่าจะได้เป็นการลดความกดดันในตัวของผมลงไปด้วย ฮะ
แต่เพราะอะไรที่พี่เกรซยังไม่มีคะเพราะว่า
คือผมว่าคือเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตแบบนี้ด้วยนะอันนี้จากที่ผมรู้จักเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชอบที่จะแบบ คล่องตัวในการทำอะไรอะไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนแบบว่า introvert เหรอเปิดโหมด introvert เหรอ
introvert รักแมวครับ
ยังไม่มา
ฮะ
อาจจะต้องหาผู้หญิงที่รักแมวอย่างนี้ไงเฮีย
เออก็อาจจะใช่
อ่ะ
เออ
พูดถึงหนังเรื่องแรกเรื่องนี้นิดนึงเป็นเรื่องแรกของ
อ๋อความจริงแล้วไม่ใช่เรื่องแรกแต่เป็นเรื่องแรกกับทาง
อ๋อถามเรื่องหนัง
GDH ครับผม ก็ถือว่า คือเอาจริงๆเลยอ่ะผมดีใจมากครับที่ผมได้มาร่วมงานกับ GDH เนาะเพราะว่าผมเองก็เล่นหนังมาเยอะเหมือนกันนะครับเรื่องนี้เรื่องที่10แล้วนะครับแต่ว่าผมมีความฝันมาตลอดของผมเองว่าผมอยากเล่นร่วมงานกับทาง GDH เพราะว่าตัวเองเป็นคนชอบดูหนังไทยแล้วก็รู้สึกว่าหนัง GDH จะเป็นหนังที่แบบคุณภาพอะทั้งเรื่อง production เรื่องบทหรืออะไรก็ตามอะแล้วก็ตัวเองอะผ่านการ cast หนังกับ GDH มาหลายเรื่องครับจนมาเรื่องนี้เพิ่งจะได้มา ประสบผลได้เล่นกับ GDH ครับผม
นักแสดงอย่างพี่บอยนี่จริงๆก็ cast เหมือน
cast ครับ cast มาตั้งแต่สมัยก่อนเข้าวงการจนเข้าวงการก็ยังต้อง cast อยู่ครับ
พอได้มาร่วมกันจริงๆแล้วมันรู้สึกแบบ
ก็คือเอาจริงๆก็ฟินครับคือเราได้มาทำงานกับทาง GDH ด้วยทั้งแล้วก็ได้มาเจอบทดีๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ character ดีๆที่แบบเราตามหามาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แบบว่าอันนี้ถามแบบว่าเป็นโดยรวมคร่าวๆคือ เขาก็จะชอบทักว่าดวงแบบดาราปีนี้มันดวงข่าวเยอะ
อ๋อ
แบบเต็มไปหมดเลย a lot of things เต็มไปหมดเราว่าเราป้องกันตัวยังไงมาคะแบบเตรียมตัวไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องฉ้อโกงอะไรเงี้ยเรากลัวไหมเอ่ย
ครับ ผมว่าความจริงแล้วข่าวดารามันเยอะทุกปีแหละเนาะแต่ว่าคือ มันก็เป็น เรียกว่าอะไรครับเราโดยส่วนตัวผมอาจจะไม่ได้ ไปเรียกว่าอะไรครับอาจจะไม่ได้เชื่อเรื่องดวงหนักขนาดนั้นไม่ได้ลบหลู่นะแต่เราก็รู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่การดำเนินชีวิตของตัวเราเนี่ยแหละนะครับก็ถ้าเราใช้ชีวิตให้ safety ระวังมากที่สุดก็น่าจะดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยส่วนที่เหลือถ้ามันจะเกิดขึ้นมันก็เป็นอะไรที่นอกเหนือการควบคุมก็ต้องmanage ให้ดีแค่นั้นเอง
อุบัติเหตุเพศภัยก็ต้องระวัง
ก็ต้องระวังตัวให้ดีครับผม
ค่ะเงินก็ไม่ให้ใครยืมนะ
เรื่องเงินเหรอครับผมโอ้โห คือ <laughs> เรื่องยืมเงินนี่มันเป็นเรื่องพูดยากนะ
เออ
คือผมก็
เคยให้คนยืม
อ่ะผมก็พูดจริงๆว่าผมก็ให้คนยืม
อ่ะ
เยอะครับผม
อ่า
นะครับ ได้คืนบ้างไม่ได้คืนบ้างเสียเพื่อนบ้างก็ความจริงแล้วพอทุกวันเนี้ยพอมีคนยืมอ่ะผมก็ถ้าไม่จำเป็นจริงๆถ้าเขาไม่ได้มีเหตุผลจำเป็นจริงๆอ่ะผมก็คงตัดปัญหาด้วยการที่แบบว่า
อ่า
เราคบกันเป็นเพื่อนอย่างนี้ดีกว่าคือไม่อยากไม่ใช่เลยไม่ใช่ว่าไม่อยากไม่ใช่ว่างกหรือให้ยืมไม่ได้แต่ว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมามันบอกเลยว่าบางทีการที่แบบมายืมเงินกันมันกลายเป็นว่าเสียความ
เพื่อน
รู้สึกเสียเพื่อนกันไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครจำเป็นจริงๆ
อ่า อืม
แบบเรื่องแบบเขาต้องมีญาติหรือว่าพ่อแม่จำเป็นต้องใช้อะไรเงี้ยผมอันนั้นผมช่วยได้ผมช่วยครับ
อืม เฮียขออนุญาตถามมันจำนวนมันเยอะไหมที่เฮียแบบอาจจะเคยยืมให้เพื่อน
เออจำนวน
เยอะเยอะเยอะผมเคยให้ยืมแบบเป็นหลักแบบหลายแสนอะไรเงี้ยก็เคยครับใช่ครับใช่
เยอะแน่นอน แล้วไอ้จำนวนนั้นก็คือไม่ได้
ได้คืนมาประมาณหนึ่งครับผมประมาณ
อืม
แบบหลักเป็นหลายหมื่นแล้วไม่ได้คืนอะไรอย่างงี้ก็มีครับ
ความทุกข์ใจของเจ้าหนี้ที่ชื่อบอยปกรณ์ไงบ้างคะ
ดีสุด
มันรู้สึกเสียใจมากกว่าเวลาที่แบบเราต้องไปเอาพูดตรงๆบางทีแบบตอนที่เขามายืมเราอ่ะ ผมไม่ได้ระบุว่าที่ใครนะเป็นแค่บางคนอย่างเงี้ยบางคนที่มายืมก็คือแบบตอนเขามายืมก็คือคุยกับเราดีมากแต่ว่าพอเราไปยืมเขาอ่ะมันเหมือนเราเป็นลูกหนี้ซะเองอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าพอ
อ่า
พอเราไปขอเขาคืนเหรอ
เราไป ไอ้ทวงอ่ะก็ไม่อยากทวงหรอกแต่พอมันนานมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอไปถามถึงมันกลายเป็นว่าคำตอบที่ได้กลับมาเหมือนเราเป็นคนผิดอ่ะว่าเราแบบใจแคบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เราก็ยิ่งแบบเสียความรู้สึกอ่ะกูไม่เอาคืนก็ได้
เออ
อะไรเงี้ยเอาจบๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าที่ผ่านมามีน้ำตาซึมเหมือนกัน
ไม่ได้น้ำตาซึมหรอก <laughs> เจ็บใจมากกว่าเจ็บใจแล้วก็ กับบางคนก็ เสียดายเพื่อนครับเสียดายเพื่อน
ก็คือตอนนี้อย่ายืมเลย
เสียดายเพื่อน
อ่า
ใช่ครับผม
เออ
นะฮะให้ผมไปยืมคุณดีกว่า
อ่า
แล้วเขาได้มีกลับมาขอโทษบ้างไหม
คืออย่างนี้ครับบางคนก็หายไปเลยครับบางคนเขาก็บอกเหตุผลมาว่าทำไมแล้วก็แบบติดต่อมาเรื่อยๆอย่างนี้เราเข้าใจก็มีครับ
Audio Jungle.